วันนี้เราจะมาถ่ายทอดสด นะครับชมห้วยสังเคียบนะครับ ห้วยสังเคียบตอนเย็นๆนะครับ ปกติเราจะ เคยดูแต่ตอนเวลาปกติ ตอนนี้เราจะมาให้ดู ให้คุณผู้ชมดูในตอนเย็นๆว่า บรรยากาศมันจะต่างกัน มากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย เดี๋ยวเรามาชมกันเลย ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณผู้ชม ขอเวลาแป๊บนึง เดี๋ยว ดูสัญญาณก่อนว่าโอเคไหม ถ้าสัญญาณโอเคเราก็จะขึ้นบิน ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม โอเค สัญญาณมาแล้ว โอเค สัญญาณมาแล้วนะครับคุณผู้ชม สวัสดีทั้ง4คนนะครับ สวัสดีทั้ง4ท่านเลย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IT and Travel เดี๋ยวเราจะขึ้นบินกันแล้วนะครับ เตรียมรัดเข็มขัด เตรียมรัดเข็มขัดกันเลย
Refresh the return point. Please mind the return position. Refresh the return point. Please mind the return position.
เอาเสียงลงก่อนมันสะท้อน เย้ ตรงนี้ใครเคยเห็นบ้างยกมือขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูสะพานก่อนนะ ไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าสะพานเบญจรัตน์นะครับ อยู่ที่ อำเภอสมเด็จนะครับ บ้านเหล่าภูพาน เป็นอ่างเก็บน้ำให้เกษตรกรได้ใช้ นะครับทำนาปลังแล้วก็เป็นอุปโภคบริโภคเป็นน้ำประปานั่นแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู สะพานเสร็จแล้วเราก็จะไปดูทุ่งนา นี่ก็จะเป็นเกาะเบญจรัตน์นะ ที่เขาสร้างเป็นเกาะนี่เขาจะขุด ดินออกแล้วก็ให้น้ำมันล้อมรอบเกาะไว้นะนี่ แต่ก่อนมันจะไม่เป็นเกาะนะ ตรงนี้ มันจะเป็น แผ่นดินเชื่อมกันอยู่ ฝั่งโน้นนะ ฝั่งภูเขาฝั่งโน้น มันจะเป็นแผ่นดินเชื่อมกัน แต่เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว สวัสดีครับ ลุงอรุณสไตล์ สบายดีไหม สบายดีไหม จำใช่ไหม โอเคจำจะได้บินอย่างมั่นใจ รัดเข็มขัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะวนมาทุ่งนาแล้วนะ เพิ่มความสูงให้หน่อย ทีนี้เราก็จะมาทุ่งนาแล้ว ซีโน่ ฮาบสันซีโน่ CK อุ้ยลืมบันทึก โอ้ยเสียดายเมื่อกี้ไม่ได้บันทึกเลย มาทุ่งนาแล้วนะครับตอนนี้ บ่าวลาวมาทำอะไรนี่บ่าวลาวนี่ ไป ดูทุ่งนาสวยๆกัน นี่เรายืนอยู่ตรงสันเขานี่แหละนี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะยกมือให้ดู โอ้อยู่ดีอยู่ดี บ้านนอกมากเลย ไปลุยกันเลย สูงได้500เมตรแต่ว่าตามกฎหมายแล้วสูงไม่เกิน90เมตรนะ เราพยายามทำตามกฎหมาย ไกลได้1กิโล ความไกลนี่ ยังไม่มีกฎหมายควบคุมนะแต่ว่า ส่วนสูงเนี่ยเขาห้ามเกิน90เมตร ตามกฎหมายกสทช. กรมการบินพลเรือน ไปละ เดี๋ยวเราจะให้มันบินชมทุ่งนาไป ประมาณ1กิโล สัญญาณภาพเป็นไงบ้าง ชัดเจน ชัดเจนดีปะสัญญาณภาพดีปะ ตอนนี้ 299 เมตร 300 เมตร สวัสดีทั้ง 3 ท่านนะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับคุณผู้ชม โอเค เราจะเอาได้แค่ 500 เมตรแล้วกัน เพราะว่ามันจะสัญญาณมันจะลายๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะใช้ Return to Home
Return to home.
นี่บ้านเหล่าภูพาน แล้วก็นี่เกาะแก้วเบญจรัตน์ กลับมาอีกแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย อยู่นี่ อยู่นี่ วางรีโมทก่อนนะ เราก็นั่งรอ ทีนี้เราก็นั่งรอ ยืนรอก็ได้ นั่งรอก็ได้ หรือว่ายืนรอก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาเอง เย้ กลับมากลับมากลับมา เป็นความลับเขาไม่เปิดเผยหรอก <laughs> เฮ้ย มาถึงแล้ว เตรียมลงจอดนะครับ 75 Cancel return ยกเลิกก่อนนะ เดี๋ยว
Cancel return.
จะถ่ายรูปตรงวิวทุ่งนาก่อนลืมถ่ายรูปวิวทุ่งนา ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถ่าย นี่วิวนี้ ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน เงยขึ้น ดีมาก สั่งได้ทุกอย่างเลย หันซ้าย หันซ้าย เฮ้ย เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวพาไปดูคาราโอเกะก่อน เมื่อกี้เพลงมันดังมากเลย นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดู เขาร้องอากาศคาราโอเกะดังมากเลยตรงนี้ ไม่เห็นหรอก มันมุมมืด จุดอับแสงไม่ไปละ เปลี่ยนใจ มา ถ่ายรูปทุ่งนาก่อน สวัสดีครับทั้ง5คนเลย สบายดีไหม ทักทายคุยกันหน่อย คนที่แอบซุ่มดูอยู่ รู้นะ รู้นะว่าเป็นใคร <laughs> อันนั้นคือภูกุ้มข้าวนะ ภูสิงห์ ภูกุ้มข้าว พิพิธภัณฑ์ชลินธร ที่เห็นภูเล็กๆอยู่ไกลๆนั่น ตอนนี้ 49% แล้ว ขยับมาข้างๆหน่อยสิ ข้างนี้ อะไรอีกล่ะ รีวิวอะไรอีกล่ะ ไม่อยากดู เดี๋ยวเราจะบินต่ำๆนะ ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว นี่อยากได้มุมต่ำๆแบบนี้ 40% เตือนแล้ว ไป ให้มุมต่ำๆดู มา Go home.
Return to home.
ขึ้นไป 50 เมตร แล้วก็บินกลับ จุดลงจอด สวัสดีทั้ง 3 ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IT and Travel ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้วยสังเคียบนะครับ ตำบลเหล่าภูพาน อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ เรามาทดสอบ ความสวยงามนะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ชมทุ่งนา ชมอ่างเก็บน้ำ ว่าน้ำมันลดไปเยอะมากน้อยแค่ไหน ชาวบ้านบอกว่ามันลดไป เยอะมากกว่านี้นะ ดีที่ฝนตกมาเติมให้มันมีขึ้นมานิดนึง แต่มันก็ยังไม่เยอะ เพราะว่าชาวบ้านเขาทำนาปังที่นี่ จากตรงนี้แหละ จากอ่างเก็บน้ำห้วยสังเคียบนี่แหละ โครงการพระราชดำริของในหลวง ให้สร้างอ่างเก็บน้ำนี้ขึ้นมา ในหลวงรัชกาลที่ 9ลงจอดแล้วนะครับ ใช้เวลาถ่ายทอดสดไปเท่าไหร่เนี่ย
Cancel return.
กลับมา
Low battery warning. The drone is under return to home soon.
ครับเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะมาอยู่ครับ มา ลงก็ได้ ไปหาลงหมองแปนๆเนี่ย มองแปนๆนะครับหาลงมองแปนๆเออยุงกัด ได้แล้วมองแปนๆ ก็คือม่องนี้นั่นเอง
Low battery warning.
ค รับเข้าใจแล้ว
The drone is under return to home soon.
ครับลง ครับลงแล้วครับลงแล้วครับใจเย็นๆ มาคุยกันหน่อยทีนี้ จอดเรียบร้อยแล้ว คุยตรงไหนดีมาคุยตรงนี้ดีกว่า อ้าว เราไม่เห็นจอ สวัสดีทั้ง4ท่านนะครับคอมเมนต์ไม่เคลื่อนไหวเลย เราก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะ มีแต่คนเดียวคุยมา นั่นก็คือลุงโลด เอ้ยไม่ใช่ลุงอรุณ <laughs> ลุงอรุณสไตล์ โอ้โอ้โอ้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับตามที่ เราวางไว้ก็คือเราจะมาถ่ายเอา Footage ทุ่งนา แล้วก็เอา footage สะพานนะครับ เอาไปไว้ทำเป็น title ในการทำ คลิปวิดีโอนะครับ ก็จะมีตัวนี้แทรกเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นแหล่งสถานที่แห่งหนึ่งของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใครว่างหรือใครสนใจก็มาได้นะครับ เส้นทางมาที่ ตั้ง GPS มาเลยนะครับ บ้านเหล่าภูพาน หรือว่าห้วยสังเคียบก็ได้ นะครับ มาถึงที่นี่เลย โดยสวัสดิภาพ ตรงนั้นก็จะมีคาราโอเกะบริการนะครับ แล้วก็ร้านอาหาร ที่ได้ยินเสียงดังๆ เมื่อตะกี้อยู่ตรงนู้น แล้วก็ ฝั่งนู้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีชาวบ้านหาปลาประมาณนี้ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวหาที่ปิดก่อนนะ ที่ปิดเราอยู่ตรงไหนอะ Stop.